สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆ มารับชมแมงกอกค่ะ อาหารเมนูเด็ดของชาวขอนแก่นกันนะคะ 1 ปีมีครั้งเดียวค่ะ แมงกอกนี่เป็นแมลงที่อยู่ตามต้นอ้อยนะคะ กัดกินลำต้นอ้อยนี่ค่ะ แต่ว่ามันเป็นแมลงที่กินได้ ช่วง 1 ปีมีครั้งเดียวนะคะ ช่วงเข้าฤดูฝนเนี่ยแหละค่ะ ชาวขอนแก่นเขาก็ไปหาแมงกอกกันค่ะพี่น้อง เบิ่งโลดค่ะ โตเป็นๆ อย่างเงี้ย เวลาไปหาตอนกลางคืนเนาะ มันจะออกกลางคืน เขาก็จะมีไฟฉาย ไฟหัวกบ ไฟอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็พร้อมอุปกรณ์ใส่แมงกอก เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เวลามันอยู่มันก็จะไต่กันเป็นคู่ๆ นะคะ ไปเก็บค่ะพี่น้อง ราคาพุ่งทะยานเป็นกิโลละเป็นพันค่ะ โอ้โห ผู้ใดสิบ่อยากหาเนาะพี่น้องเอ๋ย ดูค่ะ ลักษณะตัวเป็นๆ เป็นแบบนี้นะคะ ก็มีตัวไข่ตัวไม่ไข่นะคะ ตัวอ้วนๆ พองๆ หน่อยก็จะไข่แบบนี้นะคะ นี่หน้าตาอ้วนๆ แบบนี้ แมงกอกหนวดยาวๆ แบบนี้ค่ะ เวลากินฟันของเขานะคะ ดูฟัน ดูฟัน ฟันแบบว่าคมมาก นี่ที่กัดกินลำอ้อย ฟันคมมากค่ะ เขาก็ไปเก็บกัน มันก็จะอยู่ตามโคนลำอ้อย บางทีก็เดินอยู่ตามดินง่อยๆ นะคะ เก็บไม่บินไม่หนีค่ะ ไม่มีปีกนะ แต่ทำไมไม่หนีก็ไม่รู้นะคะ ก็แข่งขันกันยังกะ โอ้โห ไฟฉายพิบพับพิบพับ ตรงไหนมีแมงกอกก็จะมีคนไปล่ามันนะคะ ก็ดีเหมือนกันเนาะ เก็บมันเพราะว่ามันไปกัดกินลำอ้อยค่ะ แล้วมันเป็นแมลงที่กินได้ด้วย เอามาคั่ว ใส่เกลือใส่รสดีหน่อยนึง โอ้โห แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง ขายกัน โอ้โห กิโลละเป็นพันค่ะตอนนี้ ใครได้มาครอบครองนี่ยิ่งกว่าได้ทองซะอีกนะคะ โอ้ เอาดู อันนี้คือเอาไปล้างแล้ว เด็ดปีกแล้วเรียบร้อย หน้าตาเวลาเด็ดปีกก็จะเป็นอย่างนี้ ก่อนที่จะไปทำเมนูเขาก็จะมีการเด็ดปีกออกนะคะ ไปล้างเด็ดปีกออก ก็จะเหลือส่วนหัวกับส่วนตัวค่ะ จากนั้นสามารถเอาไปแช่ฟรีซอยู่ได้นานนะคะ เวลาจะมารับประทานก็ไปคั่วกับเกลือใส่รสดี โอ้ เมนูแซ่บมันๆ ตัวไหนที่มีอ้วนๆ แบบนี้ ก็คือมีไข่อยู่ข้างในนี้ รสชาติก็จะมันๆ นะคะ สำหรับคนที่กินแมลงได้นี่ค่ะ เมนูเด็ดปีหนึ่งครั้งหนึ่ง เดี๋ยวดาวพาไปชมบรรยากาศนะคะ ตอนที่เขาไปหากันเป็นยังไง มีไฟฉาย โอ้โห ตามหากันแบบสนุกสนาน บางทีไปกันเป็นหมู่บ้านเลยทีเดียว แมงกอกก็แมงกอกเฮ้อะ <laughs> สู้พลัง นี่คนหาเนาะ คนอยากกินเนาะ อันนี้ตัวเป็นๆ ไปติดตามกันเลยค่ะ เขาหากันยังไง เคยเห็นบ่ไต่แมงกอกยามมื้อคืนนี่ อยู่ป่าอ้อยพี่น้อง นี่ อาหารคนอีสานนี่กินกันโลละพันพี่น้อง แมงกอกนี่มันสิมาเป็นคู่จังสิ จับเอาจับเอาพี่น้อง มาเบิ่งเด้อ นี่แมงกอกนี่ที่เขากินกันนี่
แสงไฟแวบๆที่เพื่อนๆเห็นตรงนั้นนะคะ คือชาวบ้านเขาออกมาหาแมงกอกกันเลยพี่น้อง ไฟเยอะแยะตรงนั้นน่ะ ออกมาหาแมงกอกกัน เพราะด้วยความที่ราคาที่แพงสูงกิโลละ 1,000 บาท เวลาถึงฤดูกาลแมงกอกมา ทุกคนก็ออกตามล่าแมงกอก แมงกอกจะอาศัยอยู่ตามกอของต้นอ้อยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดแล้วก็มีกอขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะถึงเวลาฤดูผสมพันธุ์หรือเปล่าไม่รู้ มันก็จะออกมานะคะ ในช่วงนี้ เวลาเจอก็มักจะเจอเป็นคู่ๆค่ะ บางทีเกาะอยู่ตามลำต้นของต้นอ้อย แล้วก็บางทีก็เดินต้วมเตี้ยมอยู่ตามพื้น ก็คนอีสานก็จะออกมาหาจับกันเพื่อเอาไปขายแล้วเอาไปรับประทาน รสชาติก็จะมันๆอร่อยมาก หากินยากปีหนึ่งครั้งหนึ่งค่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆแมงกอก ต่อหางกันมาแบบนี้ค่ะ นี่
อ้ายเจ็บ
มันจะกัดเอานะ นี่ค่ะแมงกอก มาเป็นคู่แบบนี้เลยต่อหางกันมาแบบนี้นะคะ อ้าว โดนจับซะแล้ว
ค่ะเวลาไปเก็บก็ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เขามีฟันค่ะ ดูฟันเขาคมมาก ฟันแข็งแล้วก็คมมากนะคะ เพราะว่าใช้เขากัดลำกินลำอ้อยได้ แสดงว่าฟันเขาต้องแข็งและคมมากค่ะ เนี่ย เป็นแบบนี้เลย ก็ระวังกันนิดนึงค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ หากเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ